หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมตู้เพิ่มโอกาสมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดตู้เพิ่มโอกาสเลยก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของตู้คุณกินนะครับผมแล้วก็ตัวของคางุระเนาะ ซึ่งมันมาเป็นแบบว่า แยกตู้กันนะครับผมซึ่งตัวเกมมันทำแบบนี้ทำไมก็ไม่รู้นะครับผมน่าจะอยู่ด้วยกันไปเลยเนาะแต่อันนี้มัน นั่นแหละนะ <laughs> ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมทำมา คู่เทพนี่แยกกันนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็เปิดสลับกันเอาก็แล้วกันนะครับผมนะในสองคลิปนี้นะครับผมเปิดตู้ เพิ่มโอกาสนะครับผมเนาะ นะ ก็เดี๋ยวจะเปิดเป็น ID หลักแล้วก็ ID ที่2ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทยอยเปิด เป็น ID ที่ 3-4 ต่อแล้วกันนะครับผมนะค่อยๆทยอยเปิดก็แล้วกันนะครับผมนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเปิดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเน้น2 ID นี้เดี๋ยวจะเน้นเปิดแค่ตั๋วกาชาอย่างเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวรูบี้ เราจะไปเน้นเปิดหา เกียร์กันนะครับผมนะเกียร์คริสต์มาสเอยเกียร์โคลาโบนี่แหละนะครับผมนะนี่นะครับผมมันมาเป็นแบบว่าตู้เพิ่มโอกาสแล้วเนาะทั้งเกียร์ทั้งโคลาโบนะครับผม นี่นะครับผม มายองเนส special นะครับผม <laughs> มาเปิดหากันได้นะเพื่อนๆแล้วก็ขอให้โชคดีมีชัยเปิดให้ได้ก็แล้วกันเนาะส่วนผมก็ขอให้โชคดีเหมือนกัน <laughs> ขอให้เปิดได้ขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะไอดีหลัก ขอคุณกินหน่อยก็แล้วกันนะผมขอเรียกคุณกินแล้วกันนะเพราะว่าในเกมมันเขียนว่ากินโทคินะครับผม กินโทคิกิน นี่แหละนะครับผม แต่ว่าผมขอเรียกคุณกินแล้วกัน มาหน่อยแล้วกันนะคางุระก็ได้นะ ถ้าเป็นมาแบบว่าคางุระมาก็อาจจะได้แค่ปั้นแล้วก็ใช้เล็กๆน้อยๆนะครับผม <laughs> เพราะว่าผมชอบไมกี้มากกว่านะครับผมตัวรีเซ็ตโคลโบในส่วนของ ปีนี้นะครับผมปึ๊บ ซึ่งมันก็ <laughs> จะได้หรือเปล่าวะคางุระเนี่ย <laughs> แต่หลักๆขอหาคุณกินก่อนแล้วกันนะครับผม หรือจะเป็นคู่รองมาก็ได้นะตัวของ โทชิโร่นะครับผม ปึ๊บ โอเค ยังตัวเกลืออยู่นะผมเข้าเกมมาเป็นตัวของอะไรวะจำไม่ได้ฮะ <laughs> เข้าเกมมาน่าจะเป็นตัว คุณกินหรือเปล่าวะ อันนี้จำไม่ได้จริงนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปออกเข้าใหม่ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวต้องใช้สูตรหน่อย ซึ่งมันจะใช้ได้สำหรับผมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็เคยลองไปใช้ดูแล้วหลายรอบดูแล้วก็ ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะครับผมนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมอาจจะเป็นเพราะผมคนเดียวหรือเปล่าใช้สูตรแล้วมันแบบว่าไม่ติดเลยนะฮะ อ่ะเปิดไปเรื่อยๆครับผมตั๋วกาชาอย่างเดียวนะส่วน ruby ก็ 6,900 ruby แล้วนะครับผมอ้าวมาแล้วโทชิโร่ เอ้ยได้อยู่เพิ่มโอกาสจริงนะผมคู่รองจริงนะฮะเอ้ยไม่ใช่คู่เทพ <laughs> แต่ว่ามัน เป็นแบบสลับตู้กันนะครับผมนะไม่ใช่สลับสิมันอยู่คนละตู้กันนะมันไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะคู่เทพอ่ะ <laughs> มันมีแบบว่าคู่เทพตัวหนึ่งแล้วก็คู่รองอีกตัวหนึ่งซึ่งคู่รองของคุณกินเนี่ยก็เป็นตัวที่ใช้งานได้นะโทชิโร่นี่แหละนะครับผมมันมีในส่วนของ damage ทะลุอมตะแล้วก็ใบนะครับผมมีป่วนด้วยเนาะมันก็ถือว่าเป็นตัวที่ก็ใช้งานดีอ่ะผมว่ามันโอเคเลยนะ ตัวแบบประมาณนี้นะครับผมมันมีทะลุอมตะนี่แหละผมชอบตรงนี้เลยนะครับผมส่วนชิมปจิก็ไม่ไหวจริงฮะเป็นตัวกากเลย <laughs> ไม่มีทะลุอมตะนะครับผมมันก็เลยใช้งานไม่ได้เลยนะฮะ อย่างน้อยมันมีทะลุอมตะมันก็ใช้งานได้นะครับผม โอเคผมได้ตัว อันนึงมาแล้วเนาะ คู่รองนะครับผมเดี๋ยวหาคุณกินต่อแล้วกันนะกับคางุระ เปิดแบบสลับเหมือนกันนะฮะโอเคไหนดูดิ คุณกินโอ้โห กินโทกิไม่ออกเลยนะฮะ <laughs> ไปไหนไม่รู้นะครับผม โอเค ฮึบมาหน่อยมาหน่อย โอ้โห นี่เพิ่งจะออกแค่ ID เดียวเนาะใช่ไหมตอนที่ผมเปิด กาชาเนี่ยเปิดแบบว่าแรกๆเนี่ยก็ออกเป็น ID 6 ID เดียวเนาะ <laughs> แล้วก็ ID นี้ได้มาคู่รอง ID 6 ก็โหโคตรบังเอิญโคตรฟุกเลยเปิดได้คุณกินทันทีอ่ะ <laughs> อันนั้นก็ไม่รู้นะว่าทำไมถึงอยู่เฉยๆก็เปิดได้นะฮะ โคตรฟุกจริงๆนะผม ถือว่าก็ดีนะที่มันเปิดได้นะครับผมเพราะว่าก็เป็น ID แบบว่า มันยังต้องการ ranger เยอะๆอยู่นะครับผมสำหรับ ID 5 กับ ID ที่ 6 นะครับผมมันได้ก็คือดีอ่ะไม่ได้ก็คือเสียใจนะครับผม <laughs> นะส่วนเกียร์รอบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันด้วยเดี๋ยวจะไปเปิดอยู่แหละคิดว่านะ ID ลองๆนะครับผมมันแค่มี2 ID นี่แหละนะครับผมที่อยากจะเก็บไว้รอคริสต์มาสก่อน ID อื่นถามว่ารอไหมก็รอแหละแต่ว่า เดี๋ยวลองลุ้นเปิดหาในส่วนของนี่แหละสักรอบ2รอบดูก่อนก็แล้วกันนะสำหรับ ID ไหนที่มี ruby เยอะๆนะครับผมสำหรับนี่แหละเปิดกาชาเกียร์โคลาโบนี่แหละเนาะเพราะว่าเกียร์มันมีธาตุมืดอ่ะมันก็เลยน่าสนใจถ้ามันเป็นเกียร์ธาตุปกติโดยรวมๆไม่ใช่โดยรวมๆสิ ถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะเปิดนะเกียร์ผมจะเปิดหา ranger อย่างเดียวแล้วก็ ruby เนี่ยเก็บยาวแล้วก็รอคริสต์มาสอย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> ทุกๆปีก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าปีนี้มันพิเศษหน่อยมันมีเกียร์มืดมาด้วยเนาะมันก็เลยต้อง แบ่งเปิดเกียร์บ้างโอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> จับคู่มาเลย <laughs> ก๊อปปี้วางมาเลยหมูเจสสิก้าหมูเนี่ย โอ้ไอดีหลักไม่ได้เลยได้แค่ตัวรองอันเดียวนะฮะ มาเปิดต่อ ID ที่2เลยก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนเนาะ เดี๋ยวเปิดแค่2 ID ก่อนก็แล้วกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมันจะ ไม่ไหวนะครับผม มันจะเกลือยาวไปหรือเปล่า หรือว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยมันต้องได้สิมันต้องได้ ถ้าจะเกลือในขนาดนั้นก็ไม่อยากจะเปิดหลาย ID หรอก <laughs> มันต้องได้บ้าง อ่ะโอเค ไอดีหลักไม่ใช่ ไอดีที่2 ตอนนี้ก็ครบ 7,000 รูบี้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วผมก็ได้ทำการอัปเดตรูบี้แล้วด้วยนะครับผมนะ ซึ่งก็เป็นคลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะครับผมนะก็เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปดูในส่วนของการอัปเดตรูบี้ก็ย้อนกลับไปดูได้นะฮะ <laughs> ว่าเป็นอะไรยังไงนะครับผม ปึ๊บเปิดไปเลย โอ้โหไม่ได้ <laughs> ส่วนรอบนี้ก็ แน่นอนนะ จะเก็บไว้เหมือนเดิมนะ 7,000 รูบี้ 7,000 รูบี้นะครับผม เราก็จะเปิดหาตัวกาชาอย่างเดียวนะผม คุณกิน นี่จะหาได้ไหมเนี่ย มันต้องได้สักหน่อยแล้ว โอ้โห นอนไม่ใช่นอน เซลลี่เฮด เฮ้ยขอคุณกินหน่อย โอ้อาบน้ำมาเลย ไม่เอาสิ เฮ้ย คุณกินโทกิ โอ้กินโทกิ <laughs> โทกิ โทกิ มาหน่อย คนเดียวกันนั่นแหละ <laughs> โอเค คางุระก็ได้นะ ผมเปิดตู้นี้มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ออกคางุระได้นะ มันเปิดตู้นี้แล้วมันสามารถออกได้อยู่นะครับผม ตู้ของคางุระเหมือนกันก็สามารถเปิดหาคุณกินได้เหมือนกัน ถ้า มันแบบว่าจั่วติดแบบพอดีอะไรเงี้ย <laughs> ดวงมาพอดีอะไรประมาณนี้มันก็จะเปิดได้นั่นเองนะใช่ไหมลองดูนี้รอบนี้มาเลยหรือเปล่าคุณกินโธ่โหยไม่มา <laughs> กินโทกิไม่มาเลย มาหน่อยมาหน่อยคุณกินโทกิ มาเถอะนะขอร้องโอ้ยดูทรงมันไม่มาแล้วมั้งเนี่ย ตัวเกลือนานาชาติมันเริ่มออกมาแล้วพวก7ดาวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ8ดวง8ดาวหายไปเลยนะครับผม <laughs> ขอบ้างนะโอ้8ดาวก็เป็นตัวเกลือจริงว่ะ <laughs> เป็นตัวไม้ อ่ะแบ่งฝั่งมาเปิดคางุระบ้างแล้วกันเผื่อจะจั่วติดคางุระนะครับผม เผื่อนะเผื่อนะ <laughs> ผมก็อยากให้มันมาแบบแรกๆเป็นตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพมาเลยนะแต่ว่าโอ้ยนั่นแหละนะตัวเกมมันเป็นอะไรกันไม่รู้ <laughs> คิดจะทำแบบนี้มาก็ โอเค เปิดทั้งคู่ไปเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผมไปฮะปึ๊บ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 กระพริบตาคลายออกมาเป็นคุณกินหรือไม่ก็คางุระก็ได้ปึ๊บโอ้ยอะไรเนี่ย กบ7ดาวโคตรเกลียดเลยนะฮะ8ดาวไม่ได้เลยต้องออก8ดาวนะถ้าเป็น8ดาวผมว่ามันยังมีประโยชน์กว่าเลยเอ้า เฮ้ย คุณกินมาแล้วกินโทกิครับผมมาแล้วกินโทกิมาแล้วโอเค แคปไว้เอาไว้อวดพี่ชายฮะ เฮ้ยนึกว่าจะไม่ออกซะแล้วนะครับผม ID 2ถ้าออก ID 2นี่ก็น่าจะเก่งขึ้นได้เยอะเลยแหละนะ เพราะว่าตัวของมันเขา และใครหลายๆคนที่ได้ไปแล้วก็ลองเล่นลองปั้นแม็กใช้งานดูเนี่ยก็ เห็นบอกไปทิศทางเดียวกันเนาะก็มันใช้งานได้ดีจริงๆโหดจริงๆนะครับผมนะ อ่ะมาเดี๋ยวลองตู้คางุระต่อหาคางุระต่อแล้วกันนะครับผม เพราะว่าก็ ผมเมื่อกี้ไปดูแล้วผมใช้เอลซ่าในการเป็นตัว reset อยู่ก็เดี๋ยวจะลองหาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดูแล้วกัน เผื่อมัน จั่วติดเผื่อมันได้ <laughs> แต่ถ้าไม่ได้ก็ใช้เอลซ่าไปต่อเลยก็แล้วกัน เอลซ่าตอนนี้ถามว่ายังใช้ได้ปกติไหมก็ ใช้ได้ปกตินะยังใช้ได้ดีอยู่โอเคอยู่นะเอลซ่านะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นตัว ranger ที่มานานแล้วเป็นตัวเก่าแล้วนะครับผมถูกลดประสิทธิภาพลงอะไรประมาณนี้ก็ผมว่ามันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะเพราะว่าผมก็เน้นเอามาใช้ reset skill อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับผมมันก็ทำให้ทีมของเราเล่น เก่งขึ้นดีขึ้นโหดขึ้นเยอะเลยนะครับผมถ้าได้คางุระมาก็ไม่รู้นะอาจจะเก่งขึ้นมากกว่านี้ก็ได้หรืออาจจะเท่าเดิมแต่ก็ต้องเปิดให้มันได้ก่อนนะคางุระปุ๊บโอ้ไม่ออก <laughs> รอบสุดท้ายมาที่เธอโอ้ยไม่ออกเลย รอบนี้ล่ะเป็นไงบ้าง ชึบ โอ้ก็ไม่ออกนะ อันนี้ขนาดเปิดด้วย รูบี้นะฮะ <laughs> ก็ ไม่ออกเลย เมื่อกี้มือลั่นเฉยๆนะที่จริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดด้วยรูบี้แหละ <laughs> นะฮะ โอเคสรุปมันไม่ได้ก็ไม่ได้นะคางุระก็ คงจะยังไงเอ่ยน่าจะไม่หาต่อแล้วมั้งเพราะว่าได้คุณกินแล้วเพราะว่าตามหลักๆเนี่ยผมอยากจะเน้นตามหาคุณกินอย่างเดียวนะเพราะว่า ตัวของคุณกินเนี่ยมันน่าสนใจมันน่าจะโหดมากๆเลยนะครับผมเดือนเนี้ย แล้วก็เดือน แบบว่าเดือนถัดไปของมันด้วยอ่ะไม่ใช่รอบเดือน buff ของมันอ่ะน่าจะเก่งอยู่อะไรประมาณนี้น่าจะยังเก่งน่าจะยังโหดอยู่นะครับผมส่วนคางุระเหรอก็น่าจะกลางๆนะ คงจะแบบ ถูกด้อยประสิทธิภาพลงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะพวกตัว reset ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนั่นแหละเนาะโอเคผมก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีชัยขอให้เปิดกระชงกระชาได้กันแล้วกันนะสำหรับ Ranger นะครับผมเกียร์ก็เหมือนกันด้วยนะครับผมนะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะฮะและที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ